สวัสดีครับผม นี่มาอัปเดตพอร์ตกันก่อนเดือน สอง เดือนที่ผ่านมาติดลบไป เดือนนี้ครับ record จากวันที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนติดลบไป หกจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ณปัจจุบันก็ลงมาอีกครับ เนื่องจากตลาดตอนนี้ผันผวนมากครับ เรื่องภาษีก็ตอนนี้ครับลบมา เก้าเปอร์เซ็นต์โดยรวมทั้งพอร์ต มาดูในเดือนนี้เป็นยังไงนะครับ ก็มี เอ เอ็ม ดี ครับที่ตอนแรกเขียว ตอนนี้ก็แดงเรียบร้อย ต่อมาเป็น Palantir ครับ แล้วก็ FICO ส่วน สาม หุ้นที่โดนหนักๆนะครับ ก็จะมี Meta ครับ แล้วก็ เอ เน็ต ซี จี สาม ตัวนี้จะโดนหนักสุดในตอนสิ้นเดือน แต่ปัจจุบันก็โดนหนักทุกตัวครับ เรียกได้ง่ายๆว่าทั้งตลาด ยู เอส เอ เนี่ยร่วงหมด มันจะเป็นดาวโจนส์ S and P ห้าร้อย NASDAQ Russell นะครับ แต่ที่ขึ้นมาก็คือ VIX VIX คืออะไรนะครับ VIX คือดัชนีที่เอาไว้วัดความผันผวนของตลาดนะครับ ซึ่งขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีชาร์ต VIX ให้ดูด้วยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ทรัมป์ประกาศเรื่อง tariff ไปในวันที่ สอง ที่ผ่านมาในวัน Liberation Day นะครับหรือวันปลดปล่อยอเมริกา แล้วก็มีโปรโตคอลใหม่ขึ้นมานะครับ นั่นเรียกว่า Reciprocal Tariff นะครับ คืออะไร ผมมันจะเรียกง่ายๆนะครับ ก็คือที่เราคุ้นๆกัน คนละครึ่งครับ ผมขอเรียกสั้นๆแบบนี้แล้วกันนะครับ ทรัมป์ได้ achieve อะไรไปบ้างนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ได้พูดไว้ว่า สาม อย่างที่ทรัมป์ต้องการนะครับ ก็คือเพิ่มงานผลิตในในประเทศนะครับ แล้วก็พยายามลด trade deficit แล้วก็ gain leverage หรือว่าเจรจาต่อรองต่อคู่ค้านะครับ ก็มีอะไรที่ผมคิดว่าสำเร็จไปนะครับ ก็มี trade deficit ครับ แล้วก็การเจรจาต่อรอง ส่วนในเรื่องของการเพิ่มงานการผลิตเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมให้ไปสอง scenario ว่ามีอาจจะเกิดอะไรได้ ในความคิดผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือ scenario หนึ่งนะครับ ก็คือ tariff นะครับ ได้ปฏิบัติตามแผนแล้ว นั่นก็คือ reciprocal tariff นะครับ หรือโครงการจ่ายคนละครึ่ง <laughs> เรียกง่ายๆ มาดู benefit นะครับ boost อย่างที่บอกไปน่าจะยังต้องใช้เวลาอยู่นะครับ ต่อมา trade deficit อันนี้เห็นผลแล้วนะครับว่าหลาย ๆ ประเทศเริ่มมีการมาต่อรองในการลดค่านำเข้าส่งออกจาก ยู เอส แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ทรัมป์น่าจะจะอยากได้ที่สุดนะก็คือการต่อรองนะครับ เรียบร้อยครับ ก็มีหลายประเทศเข้ามาต่อรองกับทรัมป์แล้ว Revenue Generation อันนี้น่าจะต้องใช้เวลาครับ เพราะว่าน่าจะอิงกับอันแรกนะครับ ซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ สอง อย่างนี้ครับ ก็คือ Trade Deficit ลดลง แล้วก็มีการเจรจาต่อรอง เรามาดูข้อเสียกันที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากตลาดแดงไปเลย นั่นก็คือผู้บริโภคเจอราคาที่สูงขึ้นแน่นอนครับ อันนี้เดี๋ยวจะมียกตัวอย่างด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ Trade War เกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุด China ได้มีการเพิ่มภาษี สู้อเมริกาเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่ามีประเทศอื่นเจรจากับทรัมป์ยังไงบ้าง แต่ China นี่แน่นอนแล้วนะครับว่าขึ้น ต่อมาครับ Economic Slowdown เศรษฐกิจเริ่มช้าลง เราเห็นแล้วนะครับ จากที่เปิดไปว่าตลาดแดงยับยับเลย Supply Chain Chaos ครับ เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าเอา สี่ อย่างนี้มารวมครับ อาจจะเกิด Recession ได้นะครับ นั่นก็คือภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับ ซึ่งตอนนี้ เจ พี Morgan ก็มีการทำผลโหวตนะครับ ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์คิดว่าอาจจะเกิด Recession ครับนี่ครับ จากข้างต้นที่บอกไปในเรื่องของ Trade War ประเทศจีนได้ทำการตอบโต้อเมริกานะครับด้วย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นในส่วนของภาษีที่มาจากของ ยู เอส ทั้งหมดนะครับ ก่อนหน้าที่ทรัมป์จะประกาศในวันที่สองนะครับ ประเทศจีนได้ทำการชาร์จค่า tariff ของ ยู เอส ใน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะเป็น Reciprocal Tariff นะครับ จะประกาศ ซึ่งก็ส่งผลให้ทรัมป์ชาร์จ China คืน สามสิบสี่ ก็คือครึ่งหนึ่งที่จีนชาร์จประเทศอเมริกา แล้วประเทศจีนนะครับ ก็ได้ทำการชาร์จเพิ่มขึ้นไปอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็คือมันจะบวกกันกับอันเก่านะครับ ก็คือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะกลายเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเลขนี้โหดมากนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นการยิงบลัฟมาจากประเทศจีนหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะครับ ในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเนี่ย จะเริ่มทำงานตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ เก้า เป็นต้นไป แต่จีนจะเพิ่มภาษีเนี่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่ add on เข้าไปอีกเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบ นะครับ ไม่รู้ว่า สอง ประเทศนี้จะไปเจรจากันยังไงนะ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเปราะบางมากครับในเรื่องของเศรษฐกิจ ก็หลังจากที่ทรัมป์ได้ข่าวประเทศจีนจะเพิ่มกำแพงภาษีอีกเนี่ย ทรัมป์ก็ออกมาโพสต์เลยนะครับว่าจีนเนี่ยเล่นผิดหมากแล้ว ก็ยังบอกอีกว่าจีนเนี่ย panic นั่นเป็นสิ่งเดียวที่จีนไม่ควรทำนะครับ นั่นก็คือ panic ในการที่เพิ่มภาษีขึ้นมา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ จากตัวเลขข้างต้นเนี่ย ถ้ามัน stack on top กันก็จะเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ นั่นอาจจะทำให้ ยู เอส เนี่ยเพิ่มภาษีขึ้นไปเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็ต้องรอดูวันที่ เก้า เป็นต้นไปนะครับว่าจะเป็นยังไงอีก นี้จะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ จากที่ทรัมป์เพิ่มภาษีเรารู้ดีนะครับว่าหุ้น Apple เนี่ยร่วงค่อนข้างยากนะครับ แต่ล่าสุดร่วงมา สิบสามเปอร์เซ็นต์นะภายในอาทิตย์เดียว ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ภาษีขึ้นมีผลยังไงกับพวกเราแล้วข้อเสียเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เราอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว สมมุติตัวเลขง่ายๆนะครับ ห้าร้อย ที่เราจะซื้อ iPhone หนึ่งเครื่องนะครับ ตอนนี้เราต้องจ่าย แปดร้อย เลย ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนครับสำหรับ Apple ก็เลยทำให้ Apple นั้นร่วงมาเลยครับ ก็หลังจากที่ทรัมป์ประกาศภาษีในวันที่สองเสร็จ แกก็โพสต์เลยนะครับ เพราะว่าอีกประมาณไม่กี่ชั่วโมงจะมีการ เฟดจะขึ้นพูด แกก็บอกเลยครับว่านี่เป็นเวลาที่ดีมากที่เฟดจะทำการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ยังมีเหน็บว่าแกเนี่ยมาสายตลอดในเรื่องของการตัดภาษีหรือลดภาษีนะครับ แล้วก็ย้ำอีกคำโตๆว่า stop playing politics หยุดเล่นการเมืองได้แล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าอัดแรงกดดันให้เฟดเต็มๆนะครับ ก่อนที่จะเฟดจะขึ้นพูด อันนี้ก็เป็นสรุปจากที่เฟดได้ทำการพูดเสร็จนะครับ แกก็บอกว่าภาษีเนี่ยมันหนักกว่าที่คิดนะ มันใหญ่กว่าที่คิด แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็การเติบโตลดลงนะครับ นั่นก็คือ Recession นั่นเอง แล้วแกก็ยังบอกว่ามันยังเร็วไปนะครับ ที่จะกำหนดนโยบายอย่างเหมาะสม ยังไม่ชัวร์ว่านโยบายของเฟดจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าจะลดหรือเพิ่มอัตราดอกเบี้ยดีนะครับ ข้อสามครับ เฟดก็ยังบอกว่าตำแหน่งที่ดีตอนนี้เนี่ยก็คือรอความชัดเจน นี่ก็ยังตั้งคำถามอีกนะครับว่าจะไปที่ทางไหน ข้อที่สี่ครับ ภาษีอาจจะทำให้ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อห้าครับ เศรษฐกิจโดนผลกระทบจากภาษีมากกว่าที่คิดไว้นะครับ ข้อสุดท้ายครับ ต้องทำให้มั่นใจว่าการที่ราคาจะเพิ่มขึ้น ซึ่งเกิดจากภาษีเนี่ยครับจะไม่ทำให้ค่าเงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้น ซึ่งจากที่เฟดพูดมาแล้วสถานการณ์อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นการแวดมือชกให้แกลดดอกเบี้ยหรือเปล่า ในมุมมองผมนะเหมือนแกจะไม่ค่อยอยากลดอัตราดอกเบี้ยยังไงอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่อยากลดตามที่ทรัมป์พูดหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจครับต้องรอดู ซึ่งอาจจะต้องเตรียมตัวรับแรงกระแทกอะไรหรือเปล่า ต้องติดตามต่อไป แล้วก็ขอโพสต์มีมนิดนึงนะครับ จิมคลาเมอร์ได้พูดว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้จะเป็นวัน Black Monday ครับ ก็คือเป็นวันที่ตลาดเนี่ยจะร่วง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียว ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าจิมเคลเมอร์เนี่ยเหมือนพูดอะไรจะออกอีกฝั่งตลอดนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าแกบอกว่ามันจะร่วงแล้วอยู่ๆตลาดมันขึ้นเนี่ยน่าจะตลกเหมือนกัน แต่ผมว่ายังไงก็น่าจะลงครับ แล้วมีความเป็นไปได้ไหมที่จะลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมว่าค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าล่าสุดลงในวันเดียวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะแล้วนะครับ ถ้าจะลงอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่น่าจะจุกๆกันเลยครับ ต่อมาเรามาพูดถึง VIX นะครับ ที่พูดไปในข้างต้น ที่มันเป็นดัชนีในการวัดความคาดหวังของตลาดนะครับ ความผันผวน ซึ่งที่ชาร์ตนี้ที่ผมให้มาดูก็คือจากสีเทาๆนะครับ อันนี้คือช่วงวิกฤตนะครับ สองพันแปด ก็คือช่วง financial crisis นะครับ ส่วนในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโควิดนะครับ ในช่วงวิกฤตต่างๆเนี่ย VIX เนี่ยจะขึ้นมาราวๆเฉลี่ยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนหลายๆท่านก็บอกว่าถ้ามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเป็นโซนที่ดีที่จะทำการซื้อนะครับ ซึ่งตอนนี้วันเดียวเนี่ย VIX จากวันศุกร์เพิ่มขึ้นมา สี่สิบ เลยนะครับ สี่สิบ เกือบ สี่สิบห้า แล้วนะครับ เป็นฤกษ์อย่างงามอย่างดีที่เราจะซื้อครับ buy buy แล้วก็ buy ก็เรายังไม่รู้ว่ามันจะลงตลาดจะลงไปอีกเท่าไหร่นะครับ แต่นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะมากนะจะที่จะทำการซื้อนะครับ ต่อมาเรามาดูกราฟ S and P ห้าร้อย นะครับ ที่ผมเลือกมาก็จะเป็นปีนี้แล้วก็ช่วง สองพันแปด กับ สองพันยี่สิบสอง หรือในช่วงวิกฤตนะครับ เราจะเห็นได้ว่านี่คือเพิ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นเองนะครับ ของปีนี้ที่อาจจะเกิด Recession นะครับ ถ้าเทียบในปี สองพันแปด เนี่ยตลาดลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยตลาดก็ค่อยๆลงไปเรื่อยๆ แต่ในปี แต่ในปีนี้ตลาดเนี่ยทิ้งหัวลงเร็วมากนะครับ ต้องดูว่าไปตลอดยันจบปีเนี่ย ปีนี้จะร่วงลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งตอนนี้ร่วงลงมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้ขอเข้ามาสู่หุ้นที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่จะซื้อนะครับ ซึ่งจริงๆหลักๆผมก็มีพวกนี้อยู่แล้ว แต่ผมก็มองว่าจะน่าซื้อมากนะครับ ที่ผมมีอยู่นั่นก็คือ Google ครับ ผมว่าเป็นหุ้นที่ถูกมากครับตอนนี้กับรายได้ที่แกทำได้ แม้ว่าจะมีข่าวเรื่อง Search อะไรพวกนี้ ผมว่ายังไม่เป็นที่น่ากังวลครับ มาดูราคาของ Google กัน ตอนนี้นี่แท่งแดงเนี่ยวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าหาเส้น สองร้อย เอ็ม เอ แล้วนะครับ อันนี้เป็น time frame week ซึ่งผมว่ามันลงมาถึง หนึ่งร้อยสามสิบ แน่นอน ซึ่งถ้ามาถึงจริงๆ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่น่าสนใจมากนะครับ จริงๆ ตอนนี้มันก็น่าสนใจแล้วแหละราคา แต่ถ้ามันมาถึงตรงนี้นี่คือสุดยอดนะครับ ผมน่าจะเข้าแบบรัวๆ แต่จริงๆผมก็ทยอยซื้อมาทุกอาทิตย์นะครับ แต่ถ้ามันมาถึงตรงนี้นี่จะน่าจะควักเงินเก็บออกมาละ ต่อมาคือ Amazon ครับ จริงๆ Amazon เคยอยู่ใน watch list ผมนานแล้ว แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ค่อยสนใจมากนะครับ แต่ตอนนี้คือราคาแกน่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่เนื่องจาก Amazon นี้เป็นถ้าผมจะซื้อเนี่ยผมต้องเริ่ม position ใหม่นะครับ เพราะว่ายังไม่มี Amazon อยู่ ซึ่งราคา Amazon ที่ผมน่าจะเริ่มเข้าน่าจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แถวๆเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ตรงนี้กับ สองร้อยห้าสิบ เพราะว่าเนื่องจากผมก็ไม่ได้มีเงินที่เยอะในการยัดเข้าไป Amazon นะครับ แต่ถ้ามันลงมาถึงก็จะเริ่ม ดี ซี เอ ตามลงไป ผมว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะ ดี ซี เอ ที่ดีนะ นี่ก็เป็น Amazon ซึ่งแกก็ซึ่ง Amazon ก็เป็นหุ้นที่มีรายได้หลายทางนะครับ ขายของแล้วก็มี เอ ดับเบิลยู เอส ของแกที่เป็นเจ้าใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วแกก็ยังมีพวก ad ด้วยนะครับ Subscription แล้วก็พวกร้านขายของ Store นะครับ ซึ่งผมมองว่า Amazon นี่วางตัวเองไว้หลากหลายมากนะครับ และล่าสุดก็มีเรื่อง robot เข้ามา ช่วย Amazon ด้วยนะครับ ในเรื่องของโกดังอะไรพวกนี้ ซึ่ง Amazon ตอนนี้น่าสนใจมากครับ ต่อมา Meta ครับ Meta นี่แทบจะไม่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันดียังไงก็ Facebook แล้วก็เรื่อง ad ล่าสุดวันนี้นะครับ Meta ได้ปล่อยลามาสี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผลคะแนนก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่เหมือนถ้าถ้าจำไม่ผิดตัวเลขไม่ผิดน่าจะอยู่หลัง Gemini สองจุดห้า อยู่นะครับ ซึ่งลามาเนี่ย Meta เพิ่งจะเริ่มทำเองนะครับ แต่ทำผลคะแนนได้สูงมากนะครับ ก็ต้องดูว่าลามาจะเพิ่มรายได้ให้ Meta ขนาดไหนนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่า Meta น่าจะเป็นเรื่องดีเหมือนกัน นั่นก็คือ Meta นี่แทบจะไม่โดนผลกระทบเยอะมากขนาด Amazon ครับในเรื่องของภาษี เพราะว่ามันเป็นแอป Facebook อะครับ แล้วก็ ไอ จี พวกโฆษณาอะไรพวกนี้ มันไม่น่าโดนผลกระทบเยอะขนาดนั้นครับ อย่าง Amazon นี่เวลาส่งของก็น่าจะโดนเยอะ ถ้าส่งของออกต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ ก็ผมมองว่า Meta เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ตอนนี้หลังจากลดราคาลงมา ก็ราคาตอนนี้ครับลงมาอยู่ที่ ห้าร้อยสี่ นะครับ ซึ่งจริงๆผมหุ้นนี้ก็เป็นหุ้นหลักที่ผมเริ่ม ดี ซี เอ มานะครับ ใจจริงก็อยากให้ร่วงลงมาถึง สามร้อย เลยนะ แต่ไม่รู้มันจะมาถึงไหมนะครับ ถ้ามา สามร้อย ได้นี่จะดีมาก แต่จริงๆผมก็ซื้อเรื่อยๆนะครับ ถ้าสังเกตอดีตที่ผ่านมานะครับ Meta นี่ร่วงทะลุ สองร้อย กับ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม เอ ลงไปเยอะมากนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นแบบครั้งที่แล้วหรือเปล่า แต่ถ้าลงมา สามร้อย นี่ หวานครับ ต่อมา เอ เอส เอ็ม แอล ครับ ซึ่งเป็นหุ้นหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะโดนภาษีค่อนข้างหนักนะครับ เพราะว่ารายได้หลักๆส่วนมากมาจากจีน แต่ผมก็ยังคิดว่า product ของแกนี่น่าจะไม่มีใครตอนนี้เทียบได้นะครับ ซึ่งจริงๆ ราคาของ เอ เอส เอ็ม แอล ตอนนี้ก็ดีมากอยู่แล้วนะ แล้วโดนภาษีแบบนี้เข้าไปอีก ราคายิ่งน่าสนใจนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้า ซึ่งทะลุ อี เอ็ม เอ สองร้อยห้าสิบ ลงมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมซื้อค่อนข้างเยอะนะ เอ เอส เอ็ม แอล แต่ถ้าลงมาอีกก็ก็ซื้ออีกครับ จริงๆจะมีคนบอกว่าตอนนี้เรากำลังรับมีดที่ร่วงลงมาอยู่ไหม ซึ่งผมไม่ค่อยสนใจเรื่องนั้นครับ สิ่งที่ผมสนใจคือ ดี ซี เอ เรื่อยๆครับ ยิ่งลงเยอะ ยิ่ง ดี ซี เอ เยอะนะครับ จากแผนการที่ผมวางไว้ในคลิปก่อนๆ เรามาดูอดีตกันที่ เอ เอส เอ็ม แอล ร่วงลงมาทะลุ สองร้อยห้าสิบ นะครับ นี่คือร่วงลงมาแตะแค่ครั้งเดียวเอง แต่ผมว่าตรงนี้น่าจะครั้งเดียวไม่ได้นะครับ อาจจะลงมาอีกสักพักหนึ่ง แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีในการลดค่าเฉลี่ยครับสำหรับ เอ เอส เอ็ม แอล โอเคครับ ต่อมา เอ เอ็ม ดี ผมว่า เอ เอ็ม ดี นี่แน่นอนมันอาจจะไม่รายได้อาจจะไม่ดีเท่า NVIDIA นะครับ แต่ผมมองว่า เอ เอ็ม ดี ยังมีช่องว่างในการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับ ในเรื่องของ revenue ใน Data Center ของแก ไม่ว่าจะ Product ของแกที่กำลังออกมานะครับ เอ เอ็ม ดี นี่เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าระยะยาวน่าจะสู้ NVIDIA ได้นะครับ ในเรื่องของ performance นะ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ แปดสิบห้า ครับ ลงมาตั้งแต่ high เนี่ย ลงมาค่อนข้างเยอะนะ ห กสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะครับ แล้วก็ทะลุ อี เอ็ม เอ Week ที่ สองร้อยห้าสิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในอดีตเหมือนกันครับ จะวิ่งอยู่เส้นเส้น สองร้อยห้าสิบ แล้วก็เด้งเด้งแต่รอบนี้ผมว่ามันอาจจะร่วงลงไป มากกว่าเส้น สองร้อยห้าสิบ แล้วนะ จริงๆผมก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะ ว่าอันไหนคือเหมาะสม แต่ถ้าร่วงลงไปข้างล่าง สองร้อยห้าสิบ เนี่ย ผมว่าโซนข้างล่างเนี่ยคือน่าสนใจหมดเลยนะครับ ก็ ดี ซี เอ ต่อไปครับสำหรับ เอ เอ็ม ดี ตอนนี้ position เอ เอ็ม ดี ก็ค่อนข้างใหญ่ครับ หลังจาก ดี ซี เอ ไป เพราะว่าลงมาเยอะก็ ดี ซี เอ เยอะนะครับ ต่อมาครับ เอส แอนด์ พี Global เป็นตัวที่ผมเพิ่งเข้า position ใหม่เหมือนกันครับ ซึ่งราคาตอนนี้เริ่มน่าสนใจมาก ตอนนี้ราคา สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด อยู่แถวๆนี้ครับ กำลังจะแตะเส้น อี เอ็ม เอ ร้อย นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมเล็งไว้ เล็งราคาให้ลงมานะ หวังว่ามันจะลงมาที่ สี่ร้อย หรือทะลุ สี่ร้อย ลงมาเลยก็ได้นะครับ ผมว่ามันอาจจะเกิดขึ้นนะครับ เหมือนในอดีต เพราะมันเคยลงมา แล้วลงมาถึง อี เอ็ม เอ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปครับว่าจะลงมาถึงไหม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Watch List ของผมที่ผมคิดว่าน่าจะซื้อนะครับ ต่อมาสิ้นเดือนนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงที่จะผันผวนอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าหลังจากที่ประกาศภาษีไปในวันที่สองเนี่ย สิ้นเดือนหุ้นใหญ่ๆ จะเริ่มประกาศไตรมาสนะครับ แม้กระทั่งกลางเดือนเลยนะ เราจะเริ่มได้เห็นนะครับว่าภาษีเนี่ยเริ่มมีผลกระทบต่อรายได้ของแต่ละบริษัทหรือยังนะครับ อย่าง ที เอส เอ็ม ซี อย่างนี้ แล้วก็ เอส เอ็ม แอล แต่จริงๆผมว่าก็น่าจะทุกตัวแหละครับ ก็ต้องรอดูนะครับ และที่สิ้นเดือนสำคัญไปอีกนั่นก็คือ จี ดี พี ครับ ก็คืออัตราการเติบโตของเศรษฐกิจโดยรวมภายในประเทศนะครับ ถ้าตัวเลขตัวนี้ออกมาดีขึ้นก็เป็นผลดีครับ แต่ถ้าออกมาตัวเลขไม่ดี นี่น่าจะเกิดความกังวลให้ตลาดแน่นอนครับ แล้วถ้าไตรมาสของแต่ละบริษัทออกมาไม่ดีตามนี่ผมว่าน่าจะเป็นสิ้นเดือนที่เดือดอยู่เหมือนกัน แล้วก็ออกมาพร้อมกับ Core พี ซี อี เลย หรือเรียกง่ายๆว่า ซี พี ไอ นั่นแหละครับ ก็คือ Consumer Price Index หรือว่าดัชนีของผู้บริโภคนะครับ ถ้าสูงขึ้นเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วก็จะทำให้ค่าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นด้วย เป็นอีกหนึ่งดัชนีที่เฟดนะครับมองค่าเงินเฟ้อขึ้นหรือลงนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตารางของค่า พี ซี อี นะครับ ซึ่งเราสังเกตได้ว่า สี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่า พี ซี อี เพิ่มขึ้นครับ เงินเฟ้อเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณในๆแล้วไหมที่จะทำให้เฟดคัดดอกเบี้ยนะครับ นี่เราก็ไม่สามารถทราบได้นะครับ เฟดเนี่ยจะประกาศอีกทีก็วันที่ แปด เมษายนเลยนะครับ ว่าแกจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งครับ ที่จะทำให้เห็นว่าตลาดจะไปทางไหนนะครับ ซึ่งระหว่างทางที่จะไปถึงวันที่ แปด เนี่ยผมว่าน่าจะขรุขระมากนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ก่อนไปนะครับ ผมขอฝาก quote นี้ไว้สัก quote หนึ่งนะครับ จากใครไม่รู้นะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยเป็นร้านค้าเดียวในโลกที่คนจะวิ่งหนีไปตอนที่มันลดราคานะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็เหมือนกันนะครับว่าตลาดกำลังลดราคาอยู่ อย่าวิ่งหนีนะครับ ลุยมันเป็นจังหวะที่ดีของเราที่จะทำการเข้าซื้อนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับไม่ใช่ financial advice นะครับ ก็ทุกคนพิจารณาเอาเองนะครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันเมื่อเราเจอกันครับ ขอบคุณครับ